กาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ต้องเอากันจริงจัง เพราะทนเหม็นมานานมากๆ ชาวบ้านหมู่ที่ 5 ตำบลแก่งเสี้ยน ไม่ทน ร้องเรียนโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพ ปล่อยกลิ่นเหม็นแสบจมูก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า คณะเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี นำโดยนายเชาวน์ ติ่งทอง วิศวกรปฏิบัติการ พร้อมด้วยนายอิสระ ราศีกุล หัวหน้ากลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี นางอำไพ ฤทธิ์คำรพ นายกอบต.แก่งเสี้ยน นางรุ่งทิวา แสงจินดา ปลัดอำเภอเมืองกาญจนบุรี นางสาวณัฏฐ์ญญา น้อยวิจิตร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลแก่งเสี้ยน นายประสงค์ ทับขำ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลแก่งเสี้ยน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่กอรมน.กาญจนบุรี เจ้าหน้าที่การข่าวฝ่ายทหาร คณะก้าวไกลกาญจนบุรี เข้าร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีชาวบ้านหมู่ที่ 5 ตำบลแก่งเสี้ยน ร้องเรียนว่าได้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นเหม็น จากการประกอบกิจการโรงงาน โดยคณะเดินทางเข้าไปในโรงงานผลิตและจำหน่ายพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพทั้งสองบริษัท คือ 1 บริษัท TSM Bio Energy จำกัด 2 บริษัท TSM Bio Energy 2012 จำกัด จากนั้นผู้อำนวยการและผู้จัดการของโรงงานได้เชิญคณะเข้าตรวจสอบทั้งหมดไปยังห้องประชุมของโรงงาน พร้อมกับชี้แจงกรณีของการประกอบกิจการ โดยมีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเข้าร่วมประชุมด้วย ในระหว่างที่มีการประชุมทางโรงงานได้อธิบายถึงโครงสร้างและหลักการของการประกอบกิจการดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งข้อสังเกตพร้อมกับให้ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนได้สอบถามถึงกรณีที่ส่งกลิ่นเหม็นกระทบต่อสุขภาพของชาวบ้าน โดยบางคำถามฝ่ายของโรงงานสามารถตอบได้ และบางคำถามก็ไม่สามารถตอบได้ จึงได้มีการลงบันทึกข้อความไว้เป็นลายลักษณ์อักษร โดยมีกำหนดทั้งหมด 5 ข้อ และมีข้อแนะนำจากคณะตรวจร่วมคือ 1. ให้ตั้งกลุ่มไลน์ประชาสัมพันธ์ การกระทำใดๆของโรงงานที่อาจก่อให้เกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญต่อประชาชนโดยรอบ โดยให้โรงงานเชิญภาคประชาชน หน่วยงานภาครัฐ เข้าร่วมกลุ่มไลน์ 2. ให้โรงงานดำเนินการแก้ไขปัญหากลิ่น ให้กลิ่นเหม็นคงสภาพเท่า ณ วันที่ตรวจสอบ หรือให้น้อยลง โดยขณะวันที่ตรวจสอบ ประชาชนแจ้งว่ากลิ่นเหม็นที่อยู่ในระดับที่รับได้ 3. ให้โรงงานจัดทำมาตรการป้องกันกลิ่นเหม็น ให้คงสภาพเท่า ณ วันที่ตรวจสอบ หากมีกลิ่นรุนแรง โรงงานจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน 2 วัน นับจากวันที่รับแจ้งเหตุ หากไม่สามารถดำเนินการแก้ไขภายใน 2 วัน ให้ทางโรงงานหยุดประกอบกิจการชั่วคราว จนกว่าจะปรับปรุงแก้ไขแล้วเสร็จ 4. ผู้แทนของผู้ประกอบกิจการโรงงานรับทราบและพร้อมปฏิบัติ โดยในเอกสารบันทึกข้อความได้เขียนอีกว่า ทั้งนี้จากการตรวจสอบมิได้ทำให้ทรัพย์สินของโรงงานเสียหายไปแต่อย่างใด จึงบันทึกไว้เพื่อเป็นหลักฐานเพื่อดำเนินการตามพรบโรงงานพ.ศ. 2535 ต่อไป นางสมจิต ชนะเลิศ อายุ 55 ปี ชาวบ้านหมู่ที่ 5 ตำบลแก่งเสี้ยน ผู้ร้องเรียนเปิดเผยว่า ผลกระทบส่งกลิ่นเหม็นหนักมาก หนักขนาดที่ว่าจะต้องเข้าโรงพยาบาล ใช้ชีวิตอยู่แต่ละวันอยู่กับกลิ่น ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เป็นแบบนี้มานานเกิน 10 ปีแล้ว ร้องเรียนไปไม่รู้กี่ครั้งก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ยิ่งหนักขึ้นทุกวัน เดือดร้อนมากสุดก็คือเรื่องกลิ่น มีสารพัดกลิ่น กลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นแก๊ส มีปัญหาระบบทางเดินหายใจ มีคนป่วยติดเตียง คนแก่ผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน ลักษณะของกลิ่นเท่าที่คุยกับชาวบ้านละแวกใกล้เคียง กลิ่นเหม็นข้ามหมู่บ้าน เหม็นไปยันภูเขายันวัด กลิ่นเหม็นที่หนักที่สุดเลยคือกลิ่นแก๊ส เหม็นแล้วแสบคอแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก กลิ่นแก๊สจะเยอะมาก และรองลงมาเวลาหลังฝนตก กลิ่นก็จะปะทุขึ้นมา ทั้งกลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นแก๊ส และกลิ่นเหม็นเปรี้ยว คละคลุ้งมาพร้อมกัน นั่งกินข้าวหน้าบ้านแล้วได้กลิ่นสักพัก ก็มีอาการอาเจียนแล้ว แล้วคนป่วยติดเตียงก็ต้องหามส่งโรงพยาบาลกัน สภาพตอนนี้ป่วยเยอะมาก ถ้าถามใจจริงๆ ถ้าเป็นสภาพแบบนี้ก็อยากให้ปิดไปเลย ให้เลิกกิจการไปเลย เพราะว่าผลประโยชน์ชาวบ้านไม่เคยได้รับอยู่แล้ว ชาวบ้านได้รับทุกเวทนามานาน จากกลิ่นที่โรงงานประกอบการมามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย อยากจะฝากถึงโรงงาน ถ้าคิดจะอยู่ร่วมกันก็ขอฝากเรื่องกลิ่น อย่าให้มีกลิ่น ถ้าจะต้องมาแบกรับต่อไปมันก็ไม่ไหวแล้ว ที่ชาวบ้านออกมาทุกวันนี้คือมันหนักแล้ว และนางสาวสุกัญญา ไผ่สะอาด อายุ 48 ปี ชาวบ้านหมู่ 5 ตำบลแก่งเสี้ยน ผู้ที่ได้รับผลกระทบเปิดใจว่า เจอหลายสิ่งที่เข้าไปประชุมและลงพื้นที่วันนี้ พบบ่อที่ส่งผลกระทบที่ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง และยังไม่พบคำตอบมาตรการจากผู้บริหารเลย จากที่ว่าสาเหตุตรงนี้เกิดขึ้นแบบนี้ คุณจะควบคุมแก้ไขปัญหาได้อย่างไร คือมุมของเราผลกระทบมาถึงพวกเรากับชาวบ้าน มันเป็นโรงงานที่ระยะห่างแค่กิโลกว่าๆคุณมาตั้งโรงงานนี้ ลูกหลานเราเกิดขึ้นมาก็ได้รับผลกระทบแน่นอน และถามว่าปัจจุบันคุณยังไม่สามารถควบคุมผลกระทบกลิ่นให้ชาวบ้านได้เลย และแต่ละบ่อที่เข้าไปเราได้รับคำตอบที่ไม่โอเค แต่เบื้องต้นสรุปวันนี้เราก็หาข้อยุติได้ว่า หลังจากวันนี้ไปถ้ายังมีกลิ่นขึ้นมาเราให้โอกาสแก้ปัญหาภายใน 2 วัน คุณรับผิดชอบด้วยการปิดปรับปรุงชั่วคราว ตรงนี้เบื้องต้นเราโอเค แต่เราอยากให้มันชัดเจนมากกว่านี้ ก็ขอวอนหน่วยงานวอนนักข่าวมาดูแลตรงนี้หน่อย
หนักมาก หนักถึงขนาดว่าจะต้องเข้าโรงพยาบาล ใช้ชีวิตความเป็นอยู่แต่ละวันอะอยู่กับกลิ่น ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
เกิดมานานนะครับโรงงาน
นานนานเกิน10 ปีแล้วค่ะ ร้องเรียนไปไม่รู้กี่ครั้ง ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ยิ่งหนักขึ้นทุกวัน
แต่ตอนนี้เราเดือดร้อนเลยมั้งนอกจากกินอะไรอีก
เดือดร้อนเรื่องกลิ่นหนักที่สุด เพราะว่าปัญหาเรื่องกลิ่นมีสารพัดกลิ่นนะคะกลิ่นเหม็นเน่ากลิ่นแก๊ส มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ แล้วก็มี คนป่วยที่ติดเตียงคนแก่ผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านอ่ะต้องได้รับกลิ่นทุกวี่ทุกวัน
กลิ่นมันไกลขนาดไหนที่เราเคยไปตรวจสอบ
ก็คือ ลักษณะของกลิ่นเท่าที่คุยกับชาวบ้านละแวกข้างเคียงอ่ะ เหม็นข้ามหมู่เลยนะ เหม็นข้ามหมู่เหม็นไปยันภูเขาเหม็นยันวัด
แล้วกลิ่น มันเหม็นเป็นยังไงที่อธิบายกลิ่นมา
ก็ไอ้ที่หนักที่สุดคือเหม็นกลิ่นแก๊ส จะเหม็นและแสบคอแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก กลิ่นนี้จะมาเยอะมาก แล้วรองลงมาก็คือหลังพอเราฝนตกเนี่ยกลิ่นก็จะปะทุขึ้นมาทั้งกลิ่นเหม็นเหม็นเน่าเหม็นเปรี้ยวและกลิ่นแก๊สค้าคลุ้งมาพร้อมกัน
คือว่าถ้ากินข้าวอยู่หน้าบ้านนี่พุ่งเลย
โอ้โหไม่ต้องกินข้าวค่ะพอได้กินสักพักหนึ่งก็มีการอาเจียนแล้ว แล้วคนป่วยผู้ป่วยติดเตียงอ่ะก็คือต้องซุดต้องหามส่งโรงพยาบาลกัน เด็กเข้าโรงพยาบาล
คือตอนนี้สภาวะในสังคมคือป่วยกันแล้วนะ
ใช่ค่ะ เยอะป่วยเยอะมาก
เราฐานะเราเป็นราษฎรอยู่ตรงนั้นนะเราอยาก ต้องให้เขาดำเนินการยังไงบ้าง
ก็ถามใจจริงๆก็ถ้าเกิดมันเป็นสภาพแบบนี้อยากให้ปิดไปเลย อยากให้เลิกกิจการไปเลย เพราะว่าผลประโยชน์อะชาวบ้านไม่เคยได้รับอยู่แล้วชาวบ้านได้รับ ทุกขเวทนากันมานานแล้วจากกลิ่นที่โรงงานคุณประกอบการเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นเลย
อยากจะพูดถึงโรงงานหน่อยไหมครับว่าอยากจะฝากอะไรถึงเขา
ก็อยากจะฝากโรงงานถ้าคิดว่าจะอยู่ร่วมกันก็ ฝากเรื่องกลิ่นอย่าให้มีเรื่องกลิ่น เพราะว่าจะต้องมาแบกรับอีกเนี่ยก็คงไม่ไหวแล้ว ที่ชาวบ้านออกมาทุกวันนี้ก็คือมันหนักแล้วค่ะ
ราษฎรที่หมู่5เนี่ยวันนี้ที่เราเข้าไปประชุมด้วยเนี่ยเราพบอะไรมั้งหรือว่าเราสังเกตเจออะไรมั้ง
อ๋อเจอหลายสิ่งเลยค่ะ ก็คืออันดับแรกที่เข้าไปประชุมวันนี้แล้วก็ได้ไปดูพื้นที่ พบค่ะ พบบ่อที่เป็นผลกระทบที่ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงแล้วก็ยังไม่พบเจอมาตรการจากคำตอบของผู้บริหารเลย จากโรงงานแห่งนี้ว่าสาเหตุตรงเนี้ยมันเกิดออกมาอย่างเงี้ยคุณจะควบคุมแก้ไขปัญหาได้ยังไง คือเรามองมุมมองของเราเนี่ย เรามุมมองแค่ว่า ผลกระทบที่มาถึงพวกเราและชาวบ้าน มันเป็นโรงงานที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะระยะเวลาโรงงานแค่ระยะห่าง แค่กิโลกว่าๆเนี่ย คุณมาตั้งโรงงานจากตรงเนี้ยลูกหลานเราเกิดขึ้นมาเนี่ย มันได้รับผลกระทบ100%แน่นอน และถามว่าณปัจจุบันคุณยังไม่สามารถควบคุมกลิ่นผลกระทบให้ชาวบ้านได้เลย และบ่อแต่ละบ่อที่คุณเข้าไปได้รับคำตอบแบบไม่โอเคอะค่ะ แต่ถามว่าเบื้องต้นสรุปนะวันนี้นะคะ เราก็หาข้อยุติว่า โอเค ถ้าหลังจากวันนี้ไปเนี่ย มันยังมีกลิ่นขึ้นมา เราให้โอกาสคุณ2 วันนะคะ โดยที่คุณต้องแก้ไขปัญหาภายใน2 วัน แต่ถ้าหาก2 วันเนี้ย คุณยังแก้ไขไม่ได้ โอเค คุณรับผิดชอบด้วยการคุณขอปิดปรับปรุงชั่วคราว ตรงนี้เบื้องต้นเราโอเคค่ะ แต่เราอยากให้มันชัดเจนมากกว่านี้ ก็วอนหน่วยงานวอนนักข่าวแล้วให้มาดูแลตรงนี้นิดนึง อย่างน้อยเราก็เป็นประชาชนคนไทย อย่าทิ้งกันเลยค่ะ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน